ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีช่วงแลงๆครับ จากช่วงเช้าเรามีหน้างานอยู่แถวบ้านนะครับ ช่วงแลงครับ ช่วงบ่ายเราก็ย้ายออกมาอีกหน้างานหนึ่งครับ อยู่นอกบ้านจักหน่อยครับ ห่างจากบ้านประมาณสามสี่โลครับ นี่ครับพี่ใหญ่ก็เก็บงานคือเก่าครับ ทุ่งนี้ค่อนข้างที่ไร่นาใหญ่ดีอยู่ครับ เป็นดินร่วนผสมทรายเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ ถ้าบ่มีน้ำหรือว่าฝนบ่ตกนี่ก็แข็งเลยล่ะครับ ดิน นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับไร่ใหญ่ดีอยู่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ไถไร่หนึ่งนะครับ รถผมไถไร่หนึ่ง เอ็ม ยู สี่ เก้า งานก็สิประมาณนี้ครับ เว้าถึงน้ำมันนะครับ น้ำมันนี่ผมไร่หนึ่งนี่ตกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมบ่รู้ว่ารถคันอื่นหรือว่ารถผู้อื่นนี่สิเบิดหลายเบิดน้อยส่ำใด แต่รถผมเบิดหนึ่งร้อยบาทต่อไร่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ เอาคลิปมาฝากพี่น้องซื่อๆครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ปล่อยให้ลูกพี่ใหญ่เก็บงานช่วงแลงครับ เดี๋ยวผมสิไปหาซื้อน้ำมันนะครับ เตรียมความพร้อมถ้าออกงานมื้ออื่นนะครับ ก็ฝากติชมได้เด้อครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลก์ให้แหน่สำหรับสายรถไถนะครับ จั่งใดก็แนะนำได้ครับ หม้องใดที่ผิดพลาดประการใดก็บอกได้ครับ ขอบคุณครับ